สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง เป็นอีกวันที่สาวกาฬสินธุ์ออกข้างนอก พาพี่น้องมาเที่ยวกรินเดลวัลด์เนาะพี่น้อง มื้อนี้มากะอากาศครึ้มเมฆครึ้มฝน มีแต่หมอก มีแต่หิมะพี่น้อง เมืองนี้จังหวัดนี้ก็คือกรินเดลวัลด์เนาะ ขึ้นมาเทิงภูเขาพี่น้อง เป็นเมืองที่อยู่บนภูเขา ช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวแหน่อยู่พี่น้อง ประปรายเนาะ ก็พอมีนักท่องเที่ยวเขาเจ้ามาช่วงนี้ฤดูนี้ ต้นไม้ก็ยังขาว หิมะก็ยังหล่นพี่น้อง มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์มาก็มีหิมะ แต่ว่าอยากมาเฮ็ดภาพเฮ็ดวิว ก็เลยชวนพ่อใหญ่เพิ่นว่าไปซั้นดอก พาข้อยไปเฮ็ดถ่ายคลิปกรินเดลวัลด์แหน่ซั้นดอก ข้อยบ่ได้มาโดนแล้วซั้นดอก หลายปีแล้วเด้พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์บ่ได้ขึ้นมากรินเดลวัลด์เนาะ มาใหม่ๆ ตอนประมาณปี พ.ศ. 2003 มั้งพี่น้อง ขึ้นมา หน้าอากาศจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เขาเจ้ามีงานประจำปี สาวกาฬสินธุ์ก็ขึ้นมานำเพิ่น แต่ว่าตอนนั้นสมัยนั้นมันยังบ่ทันได้มีโทรศัพท์ บ่ทันได้มีวิดีโอที่ว่าถ่ายรูปได้อิหยังได้จั่งซี้เนาะ มันบ่ทันสมัยปานนี้เนาะ เว้ามาก็สิว่า เออ คือสิโดนแท้ สาวกาฬสินธุ์ เพิ่นสิว่า 20 ปีที่แล้วพี่น้อง <laughs> ประมาณ 20 ปีที่แล้วเนาะ ที่สาวกาฬสินธุ์ขึ้นมากรินเดลวัลด์ นี่ล่ะครั้งที่สองขึ้นมาอีก เพราะว่ามันก็บ่ได้ค่อยได้ขึ้นมาพี่น้อง เพราะว่าจักสิขึ้นมาเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ บัดนี้เฮ็ดวิดีโอก็เลยอยากไปหั้นไปนี่ อยากไปถ่ายเก็บภาพเก็บวิวหม่องหั้นหม่องนี้ของโซนสวิตเซอร์แลนด์ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อยากมาเฮ็ดวิดีโอลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็เลยชวนพ่อใหญ่ขึ้นมามื้อนี้ เพิ่นก็ใจดี พาขึ้นมาพี่น้อง เบิ่งเอาโลดหนาวบ่หนาว การใส่เสื้อก็ได้ เทิงหิมะก็ตก แต่ว่าก็มาค่ะพี่น้อง อยากได้คลิปสวยๆ งามๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ภาพภูมิทัศน์ธรรมชาติของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมืองกรินเดลวัลด์ หรือว่าหมู่บ้านกรินเดลวัลด์เนาะ อยู่บนภูเขา ทางมาก็ออกจากเมืองทูน เมืองทูนก็มาอินทราเกน อินทราเกนก็ขับออกมาอีกพี้ล่ะพี่น้อง ขึ้นมาทางภูทางเขา เขาเจ้าก็เอิ้นกรินเดลวัลด์นั่นล่ะพี่น้อง ก็พากันขับมาอีก ก็ขึ้นมาฮอดหมู่บ้านก็มาจอดรถไว้ ก็พากันมาย่างพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวก็พามาย่าง สาวกาฬสินธุ์ก็มาเห็น มื้อนี้หิมะกำลังตกปรอยๆ กำลังขาวๆ เย็นๆ พี่น้อง ชุ่มฉ่ำความเย็น นักท่องเที่ยวก็มีประปรายนิดๆ หน่อยๆ บ่หลาย ก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำอีกเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม ก็อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้สาวกาฬสินธุ์นำแหน่เด้อจ้าเด้อ ว่าอยากเห็นคลิปอิหยังก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อ ว่าอยากให้สาวกาฬสินธุ์พาไปถ่ายอิหยัง เอาอิหยังมาให้เบิ่ง คันเฮ็ดได้ก็สิไปถ่ายมาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง คันเฮ็ดบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยไว้หม่องนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปถ่ายทำส่ำเจ้าของเฮ็ดได้นี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าเราก็เฮ็ดเป็นอดิเรก เวลาเราไปเที่ยวไปหยัง เราก็ได้ถ่ายมาเฮ็ดเป็นคลิปเป็นหยังลงไว้ ไว้ถ้าเบิ่งเป็นอัลบัม ถือว่าเป็นอัลบัม เป็นดิกชันนารีของเจ้าของส่วนตัวเราก็ได้พี่น้อง แล้วพี่น้องก็ได้เบิ่งนำ สาวกาฬสินธุ์ก็บ่ได้เบิ่งผู้เดียว ก็ถ่ายออกมาเฮ็ดคลิปลงคลิปให้พี่ๆ น้องๆ FC ทุกๆ ท่านได้เบิ่งนำ ก็ชื่นชมธรรมชาติเนาะ คันผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งกดติดตามไว้ ว่าแต่ละมื้อนี่สาวกาฬสินธุ์ว่างบ่น้อ สิไปไสอีกน้อ สิไปถ่ายคลิปไสมาให้เบิ่งน้อ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็อย่าลืมกดเป็น FC ไว้เด้อพี่น้องเด้อ สาวกาฬสินธุ์ก็ขอบคุณหลายๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านที่เข้ามาเนาะ มาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้สาวกาฬสินธุ์ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง พี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งโฆษณาให้สาวกาฬสินธุ์แหน่ พอได้มีรายได้เล็กๆ น้อยๆ นำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดยูทูบมานี่ก็หวังได้นำนี่ละ โฆษณานิดๆ หน่อยๆ นี่ล่ะพี่น้อง ก็อาศัยพี่ๆ น้องๆ แรงเชียร์แรงใจ FC ทุกๆ ท่านนี่ล่ะค่ะ มาเบิ่งคลิปให้ก็กดเบิ่งโฆษณาให้นำ สาวกาฬสินธุ์ก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มีเมตตาเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปให้สาวกาฬสินธุ์ สาวกาฬสินธุ์บ่มีหยังให้เบิ่งดอกพี่น้อง ก็มีแต่ภาพวิวทิวทัศน์ วิดีโอที่ว่าเฮ็ดตามนี่ล่ะ ไปหม่องหั้นหม่องนี้ก็ไปถ่ายเอามาลง เฮ็ดมาเว้ามาอธิบายมาบรรยายให้พี่น้องฟังว่าหม่องใดไปหม่องหั้นหม่องนี้เด้อ ก็ได้มาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง เห็นภาพเห็นวิวแล้วเป็นจั่งใดน้อ พากันมักบ่น้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชม FC ทุกๆ ท่าน ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่มาเบิ่งคลิปชมคลิปให้ค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ บาย